บ่ได้เอาไว้ว่าลุงว่าเดี๋ยวไว้เบิ่งไงที่ไหนอยู่บ้านไผ่นี่ เกษียณแล้วจ้ะ
ไปเกษียณเขาว่า
บ่แม่นเอาเขาเรียนเด้เห็นผมไม่ลง เห็นเขาพูดไม่เดียวมันต้องที่เขาว่าที่ คนอย่างของเขามันเขาว่า
มันของกูพี่
เอออายเขา
ไว้ละ
อาย
เอานั่งหาวระบาดกับหลาน ไปไปไทยแน่พุ่นนั่งหาวหรอ
ไปไทยเอาเนี่ยอย่างคุณน่ะ
ป้าแหลวไปนะเลศ ป้าแหลวไปสองสอบ
ใส่ไว้แล้วใส่ไว้แล้ว
ใส่ไปแล้วคุณ บอกให้แล้ว
คุณ เขาใส่ไว้แล้ว
วันวันเดือน
เขากล้าบอกเขาบอกเขาไปบอกเขากล้าเรียนแล้ว
เขากล้า
สองถุงแค่สองถุงไว้ ยัดได้ยัดที่ที่ แค่ว่าให้มันปากได้ เอารถยัดตรงนี้ยัดรถ
เจ้ามาตาก
เขาไปจับเขาโอ้ยนี่เดี๋ยวเดี๋ยวหลายแต่เกรงใจเขาเนี่ยเอามาสองสอบก็แพ้วะ ไม่ว่าเฮ็ดที่นี่คือ
บ้าน
หลังจากเที่ยงคืนผู้ใดซ่าไปก็ซ่าตัว
หลานไปยัง
ผายางนี่เนาะ
ของ
ผายางขาว
เขาดี
ไม่เอาปากกอง
เนาะ แหลม ปากก็บ่เปียก พกเลยง่ายๆ เปียกก็มาล้าง เสียเงินล่ะล้างไอ้เบี้ยอ่ะ เป็นไง เสียจักบาท มันน้องเลี้ยงมาล้างสิน โอ้ก็ตอนเอากันเนี่ยจะบ่ได้ล้างสินสิ ผู้ใดล้างให้นั่นใส่ของให้เขาทุกบาท เมาสิ โอ้ย
โอ้โห
เออ
เขาก็ต้องมองดอกอยู่ไปกัน
จำไม่ได้เลยว่า
ครับพี่น้อง บรรยากาศมื้อวานฝนตกครับ พายุเข้า นี่ก็กำลังเอาข้าวออกตากแดดครับแต่ว่าก็ ยังย้านๆอยู่ครับย้านมันตกมาอีกครับนี่ฟ้าก็มืด ครับฟ้ามืดอยู่เดี๋ยวต้องรอยามบ่ายเบิ่งก่อนครับว่าฝนสิตกอีกบ่ พายุเข้าครับช่วงนี้ ฝนตกห่ำข้าวมื้อวานนี่พากันปกเกือบบ่ทันครับนี่ ถูกน้ำถูกน้ำขังเปียกเลยครับ แรงเติบอยู่มื้อวาน จะฟ้าวกวาดออกหลายเด้อมันมาอีกเด้อพายุอะ น้ำท่วมบ่ โอ้ น้ำมันหงอยู่หม้องนี้เนาะ ครับ โอ้มีแต่ผู้ก็ได้เข้าหลายๆครับนี่พี่น้อง ทางพุ่นก็เอาเอาขึ้นเล้าแล้วครับนี่กำลังเอาขึ้นเล้าอยู่ ไฮ่ขึ้นเล้า เอาไว้โดนบ่ได้ดอกเดี๋ยวมันสิมาอีกฝนน่ะ อืม น้ำท่วมข้าว ตากในศาลาก็มีครับนี่ ในศาลาก็มีบ่ บ่ได้ถูก ถูกน้ำดอกครับนี่ ตากเต็มศาลาเลยครับ ฝนตกบ่เปียกครับนี่แต่ว่านานแห้งแล้วล่ะ โอ้ข้าวเพิ่นหลายคัก เต็มเลยครับได้หลายแรงครับนี่ น้ำมันเป็นบวกอยู่หั่นตั่ว มันเป็นหลุมอยู่หั่น น้ำท่วมน้ำท่วม โอ้ทางใต้นี่เปียกเบิดตัวนี่ ครับ ทางใต้เปียกเบิดล่ะน้ำน้ำมันหงอยู่นี่นะ มันเป็นบวกอยู่นี่ ป๊าดเจ้านี่ก็ได้หลายครับนี่ เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งอีก ทางพุ่นเพิ่นก็ตากหลายคือกันครับพี่น้อง คันบ่คันแดดจักสามสี่มื้อฝนบ่ตกก็สิได้เอาข้าวขึ้นเล้าไวอยู่ อืมพายุเข้าพอดี อืมเรียบร้อยแล้วตอนนี้ เรียบร้อยรอแต่รถมาขนไปครับ ใครอยู่บ่ บ่เปียกเนาะโอ้ดีมากดีมาก อืม อืมอืมน้ำอยู่ตัวเนี่ย ข้างใต้เปียกอืมเปียกแต่ข้างใต้อยู่ อืม น้ำหง มันนี่เปียกหน่อยหนึง เข้ามาอุดรมาอีกแล้วพุ่น <laughs> เข้ามาอุดร ง่ายกองแล้วมันเปียกอะ ข้างใต้แห้งดีอยู่บ่ อืม ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับเดี๋ยว เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ